สวัสดีครับ สวัสดี FC นะครับ อาจารย์ที่รักนกเขาใหญ่ทุกๆท่านนะครับ วันนี้มาเยี่ยมค่ายใหญ่ครับ ผม เคยมา2 รอบแล้วล่ะ ไม่เคยได้ถ่ายคลิปเลย วันนี้มาเยี่ยมค่ายอาจารย์เชษฐ์
สวัสดีครับ
มวนไงกรุ๊ปวะ
มอในกรุ๊ปมอใน
มวนไงกรุ๊ปคือเก่าเนาะ
อ่า
แต่ว่าได้ไปน้ำเขาแต่เถื่อ
เขาป๋าทีมแล้ว
เขาป้าทีมเลยวะโอ้ย
เออ <laughs> ศิลปินเดียวแล้ว
ไปคงไปแข่งกับว่าได้ไปน้ำเขา
บ่ได้ไปมันค้างยาก
พญายเขียวข้อเดิมกับจมไห้อยู่เด้
เออจังว่าขีไปโอกาสดีๆก่อน
วันนี้ผมจะมารับนกต่อนะครับ แล้วก็มาเยี่ยมชมค่ายของอาจารย์เชษฐ์นะครับ อยู่ไสกับมันนี่
อยู่พันไทย
พันท้ายนรสิงห์เนาะพระราม2ใกล้ๆถนนพระราม2นะครับ
อ่า อืม แมน
มีนกแบ่งไหม
มี
ถามก่อนเลย ช่องผมมีแบ่งนกอย่างเดียว
อืม
แต่ก่อนอื่นนี่ผมจะมารับเจ้าสองกุกกวางเนาะ
เออสองกุกกว้างเช็คเรตติ้งเลยเลย
เช็คเรตติ้งได้เล่นวะ
อืม
พี่ชายแบ่งให้ไปเล่นนะครับ ผมโทร
ฝากถึงสายหาน้ำแม่จะเด่นตัวร้ายซะเนาะ
ยังก็
สายหาไหม
ผู้ใดสายหา
โอ้เขาสายหากับสายอาจารย์ดีไหมเออจะเด่นตัวร้ายโทรไปรับโทรศัพท์แน่ซะเนาะ
อาจารย์ลี่บ่
ป๋าตุ้มขึ้นฮอดอยู่เด้อ
เออ <laughs> อย่าถิ่มอย่าปากันแน่โอ้
ยังไง เออ
เป็นสายบินเดียวเนาะ
บินเดียวแล้ว
แต่นายกันนี้ไปอยู่สายหาแล้ว
อืมตายดาบหนาแล้ว <laughs> หาหมูข้างหน้า
ไม่เป็นไรครับคลิปผมยาวๆได้วันนี้ พักเที่ยงพอดีนะครับ พอดีมารอแกสักพักหนึ่งแล้ว
ตัวนี้ก็นุ่งเหรียญค้นดิวเฟือง
ฮะ
ดิวเฟืองเอาลูก
มานำเสนอก่อนตัวแรกเนาะ
เอาเร็วโยกให้เบิ่งกันนะ
ห่วย
เร็ว
นกเล่นคน
เออ
ปลาลอยปะครับเนี่ย
นกปลาจีน
นกปลาจีน
เออ เดี๋ยว
โอ้ต่อได้บ่ครับเนี่ยเอาไปต่อได้บ่
ต่ อช่วงนั้นมันขึ้นมันไม่ค่อยขันนี่ต่อได้เลยนี่
อ๋อ
เมื่อกี้ร้องผูกขาเบิ่งอยู่
เป็นนกเล่นคนไปแล้ว
เออไม่ได้ออกตอกเนี่ยเดี๋ยวเอามัน นั่นมันจะออก
เลี้ ยวยังเกาะ
รีเฟือง
เลี้ยวเฟืองโอ้โหให้ครับ
เออ เอาไปเอาไปลูกเอามา
เลี้ยวเฟือง
เรียนน้ำดีเขายังต้องอาบน้ำ
นกเล่นคนแบ่งบนตัวเนี่ย
แบ่งเบิด
แบ่งสุดโตกันได้ราคาเนาะ
แบ่ง
ราคาตรงกันแบ่งทุกตัวโอ้ยเป็นอย่างไรเจ็บปีกบ่
ตีเออตีเอา
อ๋อ เลี้ยวเฟืองครับเลี้ยวเฟือง
มันหูลูก ลูกเร็ว
อายุดีๆนะครับ โอ้เขาทา
มา
ตัวนี้แบ่งเนาะ
แบ่ง
เดี๋ยวผมจะขึ้นเบอร์โทร ของอาจารย์เชษไว้นะครับ ตัวใดอีกวันนี้นำเสนอตัวใดอีก
ศูนย์ นี่ก็แบ่ง
ฮะ
นี่แบ่งแบ่งแบ่ง
แบ่งทุกตัว
แบ่งทุกตัวเลย
เอาตัวใดเด็ดๆที่ว่า คือเด็ดทุกตัว
เด็ดทุกตัวตัวนี้นกคัดการันตีได้เลยนี่
หมอนกคัดก็มีเอานกพร้อมฝึกก่อนไป
ความฝึก ที่ตัวเลยวะ
ชี้ตัวเลย
นี่ตัวนี้
เดี๋ยวจะดูชัดๆ
นี่ตัวนี้กุกเดียวขันมวน นี่ตัวหนึ่ง
จดคู่บ่เหลือ
คูอยู่นี่ตัวหนึ่ง
แต่นกมันหลายเดี๋ยวขออนุญาตไม่เอาลงมานะครับขอถ่ายกันแบบ
นี่นกต่อเจ็ดอย่าเรียนอย่าเรียนตื่นกอง
อันนี้ตัวไหนโอ้มันตื่นหน้าแปลกแหนแปลกหน้า
นกดักตัวนี้
นกต่อ
นกต่อ
ได้เฉลยอะไรไปครับตัวนี้
อ๋อบ่ต้องพูดถึง สั่งก๋วยเตี๋ยวกินเลย
บ่
นี่บักเบิร์ดนี่สายห้านี่บักเบิร์ดนี่สั่งกับเบิร์ดก๋วยเตี๋ยวฮ้อนนี่
บ่ นกต่อบ่
นกต่อ นี่นะมันอยู่จากมืดจักหน่อย
มีนกต่อใหญ่จักตัว
ต่อใหญ่กับ หนึ่งสอง ยิงยงมานับเนาะ
เออยิงยงบ่ต้องนับ
สามสี่ห้าที่ว่าให้โตที่ให้โตไป
อ๋อ นกต่อใหญ่มีอยู่5ตัว
นี่ก็ได้เฉลยห้าหกตัวแล้วนี่
อ๋อนี่ นกฝึกต่อเนาะ
ฝึกแล้วนะได้เฉลยห้าตัว
เฉลย5ตัวจักกุก
กุกแกม
กุกแกมตอง
แจกออกสองแจกออกหนึ่ง
คันลมเป็นไดนะ
ครับพร้อมใส่ได้อยู่
พอได้ฟังเนาะ นกฝึก นกอยู่นี่มันได้มาจากไสอาจารย์เทียนได้มาจากไสนี่ครับ
นก มาจากแถวปราจีน
นกเขียด ปราจีนบุรีเนาะ
แถวฉะเชิงเทราพุ่นน่ะ
ส่วนมากปลาจีนฉะเชิงเทรา
แม่น
อ๋อ
นี่นกแม่
ไหน นกแม่ก็มี
เป็นนกต่อแล้วนี่
อะ
ไข่ นกแม่มันหมอบไข่ก็ที่เอาไข่มันออกนกแม่คันนี้ดี
โอ้นกต่อ
นกต่อตัวแม่
นางนกต่อบ่
อีลำยองปลาซุ่มมาไปแล้วตกงอตัวนั้น
อันนี้ก็ต่อได้กันบ่เนี่ย
ได้เซ็กได้สามตัวแล้วเด้นี่
โอ้
ไข่มันออกมันแหมบไข่
นกต่อตัวแม่บ่เนี่ย
หมันก็ยังนี่
มันขึ้นไปมันนก
โอ้ยมันเอาดีก็ตัวผู้
นกเขามันคู่วะเฮา
โอ้ยกูดีก็ยังนี่เหี้ยดีก็ยังนี่
เอาบัดนี้
นี่ไง
ผมก็บ่เคยมีนกต่อตัวแม่
นะนกต่อจะยากครับพี่ทื่นเอาใน
นี่บ่
นก
เอาละครับ มาเจอของดีแล้วครับ นกต่อตัวเมีย
นี่นะอาทิตย์เนี่ยเขียวมันออก
ยกขึ้นในขันเลยบ่เนี่ยตั้งแต่
สายไฟต้นไม้เดเบิร์ด
อายุกงจักปีเหรอ
โอ้2 ปีกว่าแล้ว
2 ปีกว่านะครับ นกต่อตัวเมียบ้า เทพนมตัวนี้ <laughs> เอา
สร้างมันดิ้นสร้างมัน
โอ้ยบ่ดินหรอก โอ้นิ่งเก็บนกต่อตัวเมียก็มีแบ่งบ่เนี่ยนกต่อตัวแม่
แบ่งเบิด
แบ่งทุกตัวแกบอกเบื่อแล้ว
ตัวนี้ก็ได้มาหลังโรงเรียนเทคนิคฉะเชิงเทราในเสือห้าตัว
อ๋อ
เสียงดักๆกูกูกูนกเขานี่เฮ็ดดักๆนิ่มๆสายนิ่มนี่
อ๋อสายนิ่มๆ
โซล่า บ่เป็นซินบ่เป็นซินเฮา
เครื่องดีเซลบ่ติโอ้เล็บยาวคือเลือดเลย นกมาจาก
ฉะเชิงเทรา
ฉะเชิงเทรา จักกุกเกาะ
กุกเดียว
กุกเดียว ขันโยนหลักๆอะติ
ขันเสียงกลางไปหน่อย ถ้านกเขาเฮ็ดดีเฮ็ดที่ดีนิ่มๆไปสไตล์นิ่มๆเคียงโซล่าเฮานะ
โอ้ยนกแต่ละตัวมีแต่ตัวงามๆครับ เพิ่นแบ่งสู่ตัวแล้วครับ
แบ่งเลย
ผู้ใดสนใจโทรมาถามผมโอ้คำแหม
นี่มา โอ้ขึ้นแน่นอนนกไม้เพิ่งเอาปลาออกของครั้งสองเที่ยสามตัว
สองครั้งได้สามตัว
เออ
กุกเดียวลาก
เออเฮ็ดหนักหน้ากนกเขาที่เป็นคนหนังคนละม้วนเนี่ยบ้านนี่ดึงนี่โอ้สุดยอดของมันอยู่
โอเคครับไปดู
นี่
ตัวใดอีกบ้างเนี่ยแนะนำเนี่ย
นี่นิวตันกี่ขายกันนี่
ฮะ
นิวตันเสียงกลาง
ดิวตันเป็นตั้งใดเนี่ย
แต่ว่าอยู่นี่อยู่นี่ตันเนี่ยแต่ว่าอยู่พระเจ้าซื้อไปขีดหลุดกุกแล้วบ่ค่อยมั่นใจแต่อยู่นี่ตันแน่นอน
อ๋อแต่ไม่รับประกันว่าตัน100%แต่อยู่นี่ไม่มีหลุด
บ่มี
กันง่ายบ้านง่ายที่ได้หลุดนี่ก็
จักสิว่าจังไหนเดี๋ยวต้องทำใจ
เขาก็ รับประกันบ่ได้เนาะ
เออเพราะมันเอาแน่น
ริวตันเป็นนกไหนเนี่ยนกฝึกหรือนกหยังเนี่ย
นกฝึก
ได้เฉลยไป
ยังเอาขึ้นมาจากขันนั่นแหละ
อ๋อเป็นนก เอาง่ายว่านกฝึกต่อเนาะแต่ยังไม่ติดเฉลย ริวตัน100%
แมน นั่นแหละ
มาจากป่าใดเนี่ย
ภาษาจังเศร้าเอาคือกัน
ฉะเชิงเทราโอ
อืม้
โอ้เพิ่นเล่นนกภาคตะวันออกตัวนี้
อืม
ตัวใดอีกบัดนี่
นี่ก็นกต่อซอยคือกัน
อ่ะ นกต่อกับแบงค์กัน
แบงมันไหนเด่นแล้วบ่ทัน
ต่อใหญ่คือต่
ต่อใหญ่เนี่ยเอออาทิตย์นี้จะไปได้ขมเมามัน
อใหญ่เลยบ่ จะกุก
กุกเดียว
กุกเดียว
อ่า
อันนี้จะตื่นผมเลยนะครับเพราะผมไม่เคยเข้ามาเลย
อ่าอืม
นกต่อนะครับป่าร้อยทั้งเบิดเลยบ่เนี่ย
แม่นแม่นแม่น
ของอาจารย์เชษฐ์นี่คือนกป่าร้อยทั้งหมดเลยนะครับ
นี่ตัวนี้ที่ว่ากุกเดียวแต่ที่ว่า มันจะเรียกใกล้ๆเจ้าพุทโธนี่ตัวนี้ถ้าสายเออสายฟังเนี่ยเอาไปฟังให้มวนนี่ครูก็มวน
โอ้นี่วะ เป็นนกกุกเดียว
กุกเดียวขันมวน
กุกเดียวเจ้าพุทโธ
อ่า
นกอายุกงเจ้าปีแล้วครับเนี่ย
โอ้สองเกือบสามแล้วนี่
2 จะ 3 ปี
อืม
อันนี้ก็แบ่งกัน
แบ่งคือกัน
โทรมาถามได้เลยนะครับอาจารย์เทียบเพิ่นผมกับ เพิ่งมาคุยรายละเอียดเมื่อกี้นี่นะครับไม่ได้นัดกันก่อน
อ่าแม่น
ให้เอาคลิปแบบ นี่เลยสดๆเลย
นั่นนะ
ตัวนี้เจ้าพุทโธ
อ่า
ตัวนี้ก็แบ่ง
แบ่ง
เบิดส่งได้ทั่วไทย
อ่าทั่วประเทศ
ส่งได้เบิด อ๋ออันนี้ยังไงครับเนี่ย
ก็แบ่งคือกันเนี่ยนะเขาเอิ้นอีหยังปีกขาวปีกเขียวอิหยังลืมเบิดน่ะ
โอ้นี่เด้เนี่ย
เออ
เขาเรียกว่าราหูอมจันทร์บ่
เออ
คือจังได
นั่นน่ะ
กันแนวนั้นแหละเนาะ
อืม
ตามตำราเขาว่าไว้นะครับ มีปีกสีขาวมีขนสีขาวตรงปีกด้านขวา
อ่านั่นนี่นะ
จักกุกครับเนี่ย
กุกเดียวโอ้เที่ยกับสามเที่ยกับสองมาแน่นอน
เอาตัวนี้บ่
เออ
2 ไป 3
อ่าสองไปสาม
ราหูอมจันทร์ป่าร้อย
อ่า
โอ้ยคือตัวงามแต่
จังว่าเนี่ยนกตัวใหญ่ๆงามๆมุนๆนะ
ดูดิครับ
อืม
อาจจะตื่นตกใจนิดหน่อยนะครับ
ตื่น ตื่นกล้อง
ตื่นกล้อง นกอายุได้เบิดแล้วเนาะ
เบิดแล้ว
อันนี้ก็ฝึกต่อไปนี่
ฝึกว่าจะฝึกมันมีเวลาเอาตัวนี้ออกกับกระเออเวลามันหน่อย
โอ้นกเอา นกอายุได้นกพร้อมฝึกงั้นเถอะ
เออแม่นแม่น
ราคากับมาคุยกับ
เออคุยกันเบิ่งบ่แพงหรอกบ่ขายไปสร้างตึกหรอก
อาจารย์เจต บ่แพงดอก เพิ่นว่าแนวบ่ขายไปหยังก็
บ่ขายไปสร้างตึกหรอก
อ๋อบ่ขายไปห่างตึกตามนั้นครับตามนั้น <laughs> ตามนั้นเลย
<laughs> นี่ก็ดิว
เฮ้ย
นี่ก็ตันเงื่อน
อ้าวริวตันมีอยู่จักตัวนี่
สอง
มีสองตัวเนาะ
ตุปากคอมันตายแต่เสียดาย
โอ้ริวตันปากคอตายแล้ว
ตายแล้ว เสียดายเลยว่าเอาเหรียญหาใส่กระบอกเขานะ ใส่กระบอกน้ำเหรียญหาเขานะแก้เคล็ด
อันนี้ริวตัน
ริวตัน
ป่าร้อย
ขันกันเลย ไม่รู้ว่าที่ฝึกมันยังไม่มีนะ
ฝึกไปยัง
ยังมาอาทิตย์นี้แหละว่าเกี่ยวเข้ากันเนี่ย
อายุกงจะปีแล้วครับ
สาม
3 ปีท่านได้ฝึกอยู่
ยัง
โอ้เอาไว้ยังคักแน่ซะเลย
มักวินี่เนี่ย
<laughs> เอาจนงอมเลยมั้
ไอ้นกไม้3 อาทิตย์ขัน
อ๋อนกใหม่ก็มี
คักก็นกต่ออีกนี่เอาดีพวกนี้
กุกเดียว
กุกเดียวเฮ็ดม้วน
นกซ้ำนี่ก็แบ่งเนาะครับ
แบ่งเบิด
แบ่งเบิดทุกตัว
แบ่ง
อันนี้ก็นกซ้ำอันนี้
ซ้ำเบิด
ซ้ำเบิด นกคัด
นี่พร้อมฝึกกุกหอยกันนี่
อันนี้ก็พร้อมฝึกหมดเนี่ย
แต่มันไม่มีเวลา
โอ้นกมันบ่ค่อยได้ตากแดดเนาะ
นกมันไม่แดด
คนก็บ่ค่อยมีเวลา พร้อมฝึกนะครับกุกเดียว
กุกเดียวกุกหอยแค่ก็สองแค่ก็หนึ่งแล้วแต่จังหวะเขา
โอ้นกนิ่งเก็บแล้วครับเนี่ยอายุกงจะปีแล้วเนี่ยสองไป
สามเดือนเนี่ย
สามแล้ว
แต่นกไม่ต้องป้อมกำลังเบิดแล้วยังมา
นี่แต่นกอายุกงดีๆเลยครับเนี่ย อันนี้เด้เนี่ย
นี่ก็นกไม้
นกไม้นกไม้
แต่ว่ากระมวลนี่กันนะคันเนี่ยนะนกนี่อาทิตย์กว่าๆนึงด้วยนะ
โอ้นกคัดเพิ่นนะครับโอ้แข่งบักยางไง กุกเดียว
กุกเดียว
คาลมนี่บ่ต้องห่วง
อ๋อนี่ยอดคารมอยู่ทั้งหัวในตัวนี่
ได้ล่ะ
นี่
ยังนี่ล่ะ
แต่ขี้เหยียบ3 ชั่วโมงนี่โอ้พอนี่อ่ะ
เพิ่งได้เห็นบ่เนี่ย
ได้มาโดนแล้ว
โอ้ได้มาโดนแล้ว
หมักมันอยู่นี่แหละ
พอปีไป
สองขวบ
อ่ะ2 ปีกว่าแล้วคารมจัดจ้านเลยบ่
มีทุกอย่าง
ขัดหนุนเปลี่ยน
จริงนี่มาใส่ก็พวกนี้โดดนี่
แม่นบ่
ครบเครื่องวงจรสับหนุนสารพัดที่เฮ็ดนะ
อันนี้นกพร้อมฝึกเลยเนาะ ตีว่าเป็นนกพร้อมฝึกนกอายุได้เนาะครับ แต่เพิ่นบ่มีเวลาได้ฝึก
โอ้มันเฮ็ดบ่ต้องห่วง
นกงอมหมดแล้วครับนกของเพิ่นแต่ละตัวนี่
นี่ก็สุดยอด
นะอีหยังอีกพร้อมฝึกเพื่อนบ่
พร้อมฝึกนี่ต้องบอกเล่นเน็ตไหนคอนะบ่ต้องห่วงคุณ
ไปเด้อนะดูครับพี่น้อง นกเพิ่นอายุ2-3 ปีไปเลยนะครับเนี่ย
มันยังเริ่มลงเลยตอนนั้นขาแดงนี่คือ
เออมันขาแดงมันมีขึ้นมีลงเนาะนกธรรมดาล่ะ
ว่า นะคนนิ่งว่าขนาดว่าตื้นกล้องเลยนะ
นิ่งทุกตัวครับ อันนี้ยังไงเนี่ย
นี่ก็พร้อมฝึกเบิดแล้วนะ
ทายทุกเอาทายทุกกรงเลย มันก็ดินธรรมดาครับ นกเนาะมีชีวิตเนาะ นกพร้อมฝึก
นั่นเล็บขาวสอง
เอ๊ะ นี่ป่ะ
เล็บขาว
สองกุกเต็มป่ะ
เต็ม
สองหรือสาม
สอง
อ๋อสองเต็ม
เดี๋ยวนี้
ทางมันทางมันโอ้สองกุกเต็มเล็บขาวด้านใด
ไส้ขวานี่แหละบริษัท
มีนกเล็บขาว
อันสาม
สองกุกเต็ม
อันสามกุกเต็ม
ฮะสามกุกก็มี
หาง เออ
ตัวใดเนี่ย
นั่นน่ะสาม
ตัวสองหรือเปล่า
เออนั่นน่ะกรงเหล็กนั่นเออนั่นน่ะ
อ๋อตัวนี้สามกุก
เออสามเสียงกลาง
สามกุกเสียงเต็มบ่ครับสามกุกเต็มบ่
เต็มเลย
บ่มีสอง
บ่โยนสามปึ๊ดเลย
อันนี้นกซ้ำเนาะ
เออ
นกชำนะครับนกชำ แบ่งคือกัน
แบ่งเบิด
สามกุกเต็มนะครับ อายุกองจักเดือนแล้วครับเนี่ยประมาณ
โอ้มันจะบักดักสามแล้วสองกัวหาสาม
2-3 เดือนเนาะ
อืม
อันนี้คือนกช้ำเนาะ
อืม
อันตัวแรกเลยครับนี่ตัวนี้ลืม
ตัวนี้ก็โดนแล้วล่ะหางบ่มีเวลาเฮ็ดเพิ่น2 ปีแล้วกลัวเก็บสามแล้ว
โอ้เพิ่นมักนกไว้
มาจนลืมเขา
เออ เอาครับเอาให้มันเบิดตัวเลยไป
อืม
นี่เด้นี่คือหางยาวๆเนี่ย
ก็นั่นนะก็พร้อมเพื่อนหางบ่มีเวลา
พร้อมฝึกบ่ กุกเดียว
กุกเดียว
เสียงใดครับเนี่ย
เสียงกลางมันอยู่นี่มีแต่โซนกลางเบิด
โอ้เพิ่น
กลางกลางหาน้อย
กลางหาหน่อยมีเสียงใหญ่ๆเสียงโตๆตัวใด
เสียงใหญ่ที่ว่าให้โตไปกับกลางไปใหญ่
อ๋อ
อืมโอ้ตัวนี้ก็ใหญ่อยู่นี่มันโยนคักๆก็ใหญ่กันกับบักนึงนั่น บักที่ว่านี่นั่นน่ะ
กรงผ่าเลย
สีขาวอยู่
โอ้เสียงใหญ่บ่เสียงกลางไปใหญ่
เออขันม้วนเออขันม้วนคือหยังนี่
โอ้อาจารย์เชษว่าขันเพาะ
สายฟังเด้อเอาไปฟังให้สุดยอด
เอาไปฟังเสียง
อืม นี่กุกเดียวคูอ่างก็คูอ่างตลอดนี่
อ่ะ
กุกเดียวคูอ่างตลอดนกไม้
โอ้นกใหม่กุกเดียวคูอ่างตลอด
อืม เออ
อ่างสุดจะคำสุดจุกปัดเลยบ่
สุดปัดขึ้นสุดปัดคือกันทุกยุค
จักเดือนแล้วครับเนี่ย
นกนี่ เดือนเดียวขันแล้ว
นิ่งเด้ คือนิ่งเถอะวะ
ก็จังว่านั่นแหละ
กุกเดียวคูอ่างสุดปัดคนวะ
อืม
เอาละครับบัดนี้เจอของดีแล้วมื้อนี้
นั่นว่า
ได้มาจากทางไหนครับเนี่ย
นกตัวนี้ได้มาจาก วังมะนาว
วังมะนาววังมะนาวนี่อยู่ไสเพชรบุรีบ่
เออ
อ๋อกุกเดียวคูอ่าง
พอดีไปธุระก็เอานกติดรถไปนำ
ไปถือคูอ่างเสย
เออตายยิ่งยงนี่เนี่ยยิ่งยงไปต่อเออจะได้ยิ่งยง
บ่ เฉลยยิ่งยงเดี๋ยวค่อยดูยิ่งยงท้ายคลิปครับ อันนี้แบงค์คือกันเนาะ
แบ่งเบิด
บอกราคาเดี๋ยวบ่เนี่ย
ฮะ
มึงโทรมาถามบ่
โทรมาถามเลยว่าแพงมันก็กินเข่าวบ่ลงนี่แหละ
เออเดี๋ยว <laughs> คือขายแพงแท้น่ะจิ
เออก็จังมา
ราคาคุยกันได้เนาะ
คุยกันได้ครับ
เพิ่นว่าราคาคุยกันได้นะครับ นกหลายอีหลีนกอายุได้เบิดแล้วครับ
ได้เบิดแล้ว
โทรมาถามเพิ่นเอา
อืม
ผมเอานกต่อตอนแรก นกต่อตัวแรกผมอ่ะผมเอามาจากอาจารย์เชษฐ์นี่แหละเก่งเก่งตัวนั้น
ว่านกขอนแก่นนกตัวนั้น
นกขอนแก่น
พระเจ้ายังถามหาอยู่ดิ
บ่
เออเพราะว่าโอ้ไปให้ลูกน้องไปแล้วซั่นหรอกเพิ่นมาเมาอีกบ่มีอีกอยู่เด้บ่มีเวลาไปเอาเออ
เออ แม่นบ่ นกขอนแก่นล่ะติ
เออขอนแก่นยังค้นน่ะบ้านเมียอยู่นั่นน่ะ
โอ้
แล้วว่าผู้อื่นเราบ่ขายให้นี่เว้าถือคอเราขาวกว่าเดียวก็ให้นะ
<laughs> เอาครับเดี๋ยวดูต่อไปกันก่อน
นี่ก็ เลยจะเลยหลายตัวแล้วนี่
อันนี้ นกฝึกบ่ อันนี้ไหม
กลางฝึกกลางไม้นั่นน่ะแต่ว่ามันเอาขึ้นมันก็จวดโลดนี่ล่ะนั่นน่ะมันตื่น
มันตื่นผมจังหน่อยครับ
เออ
โอ้นกฝึกต่อ
เออ
มีแต่ลายคักๆนก
อืม
กุ๊กเดียว
ลูกเดียว
เอาละครับนี่ตัวนี้กับแบงค์คือกัน
แบ่งตัวนั้นกับนกไม้น่ะขันแล้วนะนกสามมื้อนกอาทิตย์เดียวขันเนี่ยนะ
อันนี้นกไม้ ได้มาจากไหนคือขึ้นไว้เถอะ
นกตัวนี้มาตาหลวงพ่อโสธรเนาะแถวพ่อโสธร
หลวงพ่อโสธร
จากบางปะกง
บางปะกงครับนกมาจากฉะเชิงเทราอีกแล้วโอ้เพิ่นไปแต่ทางพุ่นเนาะ
เอา บ่ไปธุระกันนกติดรถไปน้ำนะ คนว่างงานเนาะ
<laughs> จักอาทิตย์แล้วก็
2 อาทิตย์อาทิตย์กว่าๆนี่ขันเต็มเสียงแล้ว
นกขึ้นไว้ครับเพิ่นเลี้ยงต่ำพุ่นน่ะเพิ่นเลี้ยงไว้จังซี่แบบคนย่างไปย่างมาเนาะ
จังซี่แหล้ว
มันก็เลย คล้ายๆว่ามันเห็นคนทุกมื้อเนาะ ตรงนี้ก็เป็นห้องแถวนะครับ เอาเป็นว่าแบ่งสู้ตัว
แบ่งสู้ตัว
ตัวใดบ่แบ่งเอาเบิ่งดูเอาตัวเด็ดมาเบิ่งบักยิ่งยงยอดบัวงามนะ
เด็ดบ่ ยิ่งยงอยู่ข้างล่างอยู่จังไดกันตัวบ่แวงอยู่บักเบิดบักเบิดแวงอยู่ราคานี่ราคาถึง
อ๋อเบิร์ดนี่คือนกต่อหลักเลย
ดัก ถามมึงโลดนะโคกินแฮวนอยู่
อ่ะ
<laughs> นะโคกินแฮจอบอยู่
อาจารย์เนกนะ เจ้าเบิร์ด
สายหาหูดีเบิดสายยามเบิดตั้งก๋วยเตี๋ยวกินได้เลยนี่
บักเบิร์ด แม่นบ่ ถ้าราคาตรงกันก็ แบ่งได้เนาะ
แบ่งได้ราคาพอฟังกับบ่ว่ากัน บ่มีดิน
บ่ปานใดเนาะบ่สูงปีดปานใดแม่นบ่
บ่
พอคุยกันได้เนาะ แต่ราคาก็นกเก่งเนาะนกหมานเนาะนกหมานเพิ่น
แต่จังว่า นี่แหละที่ว่าแค่กับสองแค่กับหนึ่งนี่ก็ค่อยฝึกนั่นแหละตัวนี้ คันมาแล้วนกอยู่นี่บ่ได้สัญญาณคนหรอก
คือขัน โอ้คือขันมวนแท้
แต่จังว่า
นกฝึกบ่
มันพอฝึกแล้วแต่มันบ่มีเวลา
อ๋อนกพร้อมฝึก
มันบ่มีเวลา
เราว่านกพร้อมฝึก ดูครับแกแขวนนกนะครับตรงพื้นเลยนะครับเนี่ย
วางเลย
วางกับพื้นเลยอันนี้ยิ่งยงยอดบัวงาม
เสียเท่าหรอก
เสียเถ่าโอ้
เปิดผ่าออกเลยบ่ต้องยาน
มันก็อยู่จังซี่
บ่วางไว้เดี๋ยวบ่ได้เอาแฝนมัน
โอ
ช่ว้งกดลงมาเนี่ยพอดีเจมันเอื้อนเอาไป
อ๋อ
สนี ยิ่งยง
เดี๋ยวเอามาเบิ่งโชว์ๆดู คลิปนี้ผมจะไม่ตัดต่อเลยนะครับ
โอ้ศพมันหักบ่แม่น
ผมจะถ่ายแบบ จะๆเลย
ตายอยากให้เขาเบิ่งแน่นั่นนะ นี่นะศพมันหักตัวนี้ศพหัก
โอ้ โอ้หมอ เดี๋ยวนะเป็นนกปากขอนะครับแต่คือ มันก็มีหัก
เออมี
อ๋อมันมีหักแต่ก่อนมันยาวกว่านี้เลยเนี่ย
ยาวกว่านี้แม่นมันหัก
นกต่อตัวแรกตัวบุกเบิกของแกเลยนะครับเนี่ย
นี่นะ
โอ้ปีกแตกทุกเสร็จเลยอ๋อยิ่งยงยอดบัวงามอ๋อตัวนี้เองแต่ก่อนตอนนั้นผมมามันยาวกว่านี้เด้เนี่ย
แม่น เออนั่นน่ะมันหักบ่ได้เบิ่งมันจักเที่ยเนาะก็ได้เอาเมียหยังให้ก็เลย นั่นน่ะ
เอาละครับนกปากขอ
ยังตัวเดียวตัวหนึ่งอีลำยองอีปลาตุ่มเขาไปนกแม่ตัวนั้นก็ต่อได้คือกัน
ยังตัวเดียวเพิ่น มันยังต่อได้อยู่บ่เนี่ย
ในเนี่ยโอ้ก็บ่เหลือแล้ว
แต่ก็บ่ค่อยเอาหมอออกไปเนาะ
เออให้ ให้เขาสบายซะ
ให้เขาตัว <laughs> เขากำศึกมาหนักแล้ว
อยู่ อยู่บ้าน เป็นประธานใหญ่
เป็นประธานไง เพิ่นคือสิบ่แบ่งแล้วเนาะแบ่งบ่เนี่ย
แบ่งราคาได้ก็แบ่งอยู่
ราคาได้ก็แบ่งคือนกตัวนี้คือปากมันหักนะครับปากเขาหัก
ขน
เพราะว่า
กันน่ะมันอยู่จังซั่นนี่ขนกันแงนนะบ่ออกจักเที่ยเด้นะ
อ๋ออันยังคือเก่าอยู่
อยู่คือเก่าเนี่ย
ผมก็นึกว่านกมันดิ้นนกมันอ๋อ
บ่มีจังซั่นประจำเลยนะบ่ได้ถือเกี่ยวถือแดวหรอกบ่มีถือ
อ๋อนก อ๋อมีข
มันมาจังซั่นเลยขึ้นมาจังซั่นเลย
นสอดออกมาครับตัวนี้
อืม
เป็นของเขาจังซี่เลยเนาะบ่มีหลุด
อ่า บ่มีหลุด ขี่ก้อนใหญ่พร้อมเลี้ยงง่ายนะ
โอ้ครับผม
ขี่มันนะ
โอ้ยมันก็ สุดยอดแล้วนกอายุหลายปีแล้วเนาะ
อืม
เก๋าเกมที่สุดในบ้านหลังนี้ครับในค่ายนี้ เอาละครับยิ่งยงยอดบัวงาม
โอ้ยมันนำกันยองกันมานึงมาเนิดนี่ไง
บักได้ล่ะ ตอนแรกผมมาผมเปิดคลิปเนี่ย โอ้แต่แซวจะว่าตัวใดมันตัวใด
อืม นี่มา วันนี้ออกดิ้มสุดดิ้มสุดคูเห็นว่านั่น
โอ้หมอนี่
เออนั่นน่ะ
นกยังนี่นกต่อฮะเนี่ย
นกพร้อมฝึกนกฝึกแล้วล่ะมันไม่ได้เสลยแล้วนั่นน่ะเอาดีมันนี่
อ๋อนกฝึก
คุณ
กุ๊กเดียวมันบ่เนี่ย
กุกเดียว คุณมันขึ้นคักขึ้นมาคุณ
ท่านได้เคยเข้ามาเนี่ย
เข้าแล้วเรียบร้อยฝึกแล้วแต่ว่า
อ๋อท่านได้ติด
เสลยตัวหนึ่งหรือสองตัวนี่แหละ
เอาครับคลิปนี้ก็ประมาณเกือบ20 นาทีแล้วนะครับ ถ้าใครสนใจนก ต่อเนาะ
นกตอนพร้อมฝึก
นกต่อนกฝึกต่อนกพร้อมฝึก
นกฝึกก็มีแล้ว
นกฝึกก็มี
ฝึกให้เรียบร้อยก็มีนกพร้อมฝึกก็มี
นกต่อใหญ่ก็มี
แมน
นกมงคลก็มีริ้วตันก็มี
มี
สามกุกก็มี
สามกุกก็มี
ครบเซตวันนี้
ครบเสร็จเอาเดี๋ยว จดยิ่งยงครูให้ฟังปฐมมาเลยเอาโทษเด้อเดี๋ยวโทษเด้อหัว
เอายิ่งยง ปฐมฤกษ์ท้ายคลิปหน่อย คลิปนี้ผมจะไม่ตัดต่อเลยนะครับผมจะ
โอ้น้ำเด้อน้ำ
ถ่ายแบบสดๆเลย
โยกให้คนเบิ่งกันนะผมไม่ได้ฟังยิ่งยงโยกโดนแล้ว เอายาวๆเบิ่งกันนะเอา เอาโยกเบิ่งกันนะ
ตัวนั้น เพชรสารคามเนาะเดี๋ยวผมจะเอากลับบ้านนะครับตัวนั้น
นั่นแหละ ที่แกกระฉีกเสีย
6อ่าง6 7คำ โอ้เสียงคือใหญ่ดีแท้
ยังมา
อันนี้ยิ่งยงยอดบัวงามครับ
ยิ่งยง เสียงจะแหบมันบ่
โอ้โห
ดุแฮงยังไง
ใจเย็นใจเย็นลูกใจเย็น
โอ้ยต่างคนต่างบ่ยอม
<laughs> นี่คือ บ่ย่านพยาบาลเลยบ่เดี๋ยวนี้
บ่ยาน
เออ อันนี้ยิ่งยงยอดบัวงามนะครับ
เอาไปเกทับสายหาเลยจานนี้เลย
ตัวนี้บ่
เออ
บักเพชรสารคามนี่บ่
เออต่ออาจารย์นี่บอกต่อให้ก่อนว่าน่ะ
เออ
ไปเลยอาทิตย์ไหนว่างด่วนเลย
นั่นแน่เดี๋ยวว่าอีกแล้ว
ทายายเรียบร้อยแล้ว
แม่นบ่
เออเช็คเรตติ้งให้เรียบร้อยแล้ว
ครับครับ โอเคครับ คลิปนี้ก็ประมาณนี้เนาะ
ครับ
เดี๋ยวเพิ่นสิพักกินข้าวกินปลา ถ้าท่านใดสนใจก็โทรมาฝากเบอร์โทรนะครับ
087
087
795
795
7477
7477
แม่น
โทรสอบถามได้นะครับ ชอบแบบไหนมีทุกอย่าง สามกุ๊กลิ้วตันคูอางก็มี
นกเล่นคนมีตัว
นกเล่นคนก็มีตัวนี้เนาะ เอาลูกเอา เอาเรียนหอดผมตัวนี้
เออเอาเบิร์ด
ไม่เลือกเจ้าของนะครับ คักแท้
เออขึ้น
ครับนกเล่นคนก็มี เอ้า ลาไปกับเจ้ายิ่งยงยอดบัวงามนะครับ คลิปนี้ก็มีเพียงเท่านี้ครับ สวัสดีครับสวัสดีครับอาจารย์เชษฐ์
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ เดี๋ยวพบเจอกันใหม่ เดี๋ยวผมจะมาเยี่ยมบ่อยๆ <laughs> อันนี้ใครเนี่ย ฮะ คนจ่ายเงินเหรอ
บ่ผิดหวัง
ตัวนี้เนาะ โอเคครับ
สารคาม
เพชรสารคาม เฮ้ยเดี๋ยวตัวนี้
เอา
<laughs> โอ้ยเถ่าโพดว่าเอาดอก
เอาไว้ประจำค่าย ประทัดไง
ไป เมื่อบ้านเฮาไปอยู่สามพัน